สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้ลงมือทำกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็คือ การสร้างใบไม้เป็นมงกุฎค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนร้องเพลงก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะร้องก่อนหนึ่งรอบ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะร้องช้าๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอครั้งต่อไปให้นักเรียนนะคะ ร้องตาม กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบนะคะอ่ะต่อไปเราก็มาร้องพร้อมๆกันค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบอ่าจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงกิ่งก้านใบต่อไปนะคะ เรามาสร้างข้อตกลงในการทำกิจกรรมของเราค่ะ ข้อตกลงของเรานะคะมีสามข้อเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือหนึ่งไม่ส่งเสียงดังขณะทำกิจกรรมค่ะสองไม่ทะเลาะกันขณะทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็สามรู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะลงมือทำในวันนี้นะคะ ก็คือมีใบไม้ค่ะ เพราะว่าเราจะทำมงกุฎใบไม้นะคะ มีใบไม้ วันนี้นะคะ ครูจะใช้ใบไม้เป็นหกใบ ต่อไปจะมีกรรไกร เยื่อกาวนะคะ เยื่อกาว แล้วก็มีกระดาษสีที่เตรียมไว้ให้ค่ะ โอเค เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะว่าการสร้างมงกุฎจากใบไม้เนี่ยทำกันยังไง มาดูกันเลยค่ะ กระดาษสีของเรานะคะก็คือจะมีอยู่แล้ว ก็คือเนี่ยค่ะ วัดตามรอบศีรษะของเรานะคะอ่าต่อไป ครูมีใบไม้หกใบนะคะ ก็คือมีหกใบหกใบก็ขนาดจะเท่ากันนะคะขนาดจะเท่ากันสองใบนี้ขนาดจะเท่ากันค่ะ แล้วก็สองใบนี้ขนาดก็จะเท่ากันสองใบนี้ขนาดเท่ากันค่ะหกใบนี้นะคะ จะมีสามขนาดค่ะ ก็คือขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะอ่า เรามาดูเลยนะคะว่าทำกันยังไง ครูจะหยิบใบเล็กก่อนนะคะ ใบที่มีขนาดเล็ก มันเป็นหยิบได้ยังคะ ใบที่มีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เรามา ตั้งหามุมนะคะว่าเราจะตั้งใบไม้ตรงไหนดีให้มันดูสวยงามนะคะ เราครูก็จะตั้งใบเล็กสองใบที่มุมตรงนี้ค่ะ แต่ว่า จะตั้งที่มุมตรงนี้นะคะ ให้มันเหลือพื้นที่ของกระดาษตรงนี้ค่ะ เอาไว้ตอนที่เรานะคะ ติดติดข้างหลังค่ะ ครูก็ตั้งไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้สองใบ แล้วเราก็เอาใบขนาดกลางมา มาไว้ข้างๆค่ะ ติดติดกันแบบนี้ แล้วก็ขนาดใหญ่ โอเค เมื่อเราตั้งลองตั้งแล้วนะคะว่าประมาณนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ หยิบใบแรกค่ะ ใบแรกของตรงนี้นะคะ หยิบใบแรกมา ใบไม้จะมีสองด้านใช่ไหมคะ ด้านที่เป็นสีเข้ม กับด้านที่เป็นสีอ่อน ด้านที่เป็นสีอ่อนที่จะมีก้านข้างหลังค่ะ เราก็จะเอาด้านข้างข้างหลังตรงนี้นะคะ เราจะใส่เยื่อกาวลงไปค่ะ ครูก็ ตัดเยื่อกาวลงไปนะคะชึบตัดเยื่อกาวลงไป พอตัดเยื่อกาวลงไปนะคะ เราก็มา แปะข้างหลังตรงนี้ค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งก่อนหนึ่งใบ ทำใบที่สองค่ะ ใบที่สองเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือตัดเยื่อกาวมาแล้วก็ ติดด้านนี้ค่ะ ด้านที่เป็นสีอ่อนก็ติดลงไปค่ะ แล้วก็มาตั้ง ทำแบบนี้นะคะ จนครบทุกใบเลยค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมต้องใส่เยื่อกาวไว้ที่ใบไม้ รู้ไหมคะว่าทำไม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมต้องใส่เยื่อกาวไว้ที่ ใบไม้นะคะ เอาไว้ก่อนเลยอ่าเหลืออีกสองใบค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนต้องมีผู้ปกครองนะคะ นั่งอยู่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ตั้ง ต่อไปเมื่อเรา ใส่เยื่อกาวข้างหลังนี้นะคะ จนครบหมดแล้ว ให้เราแกะเยื่อกาวค่ะ ครูหยิบใบแรกมาจากตรงนี้ใช่ไหมคะครูก็หยิบมาแกะเยื่อแกะแกะเยื่อกาวเลยค่ะ เพราะว่ากาวนะคะ มันจะมีสองด้าน พอเราแกะอันนี้เราก็ทิ้งเลยค่ะ ตั้งไว้ก่อน แล้วเอาด้านที่มีกาวค่ะ ติดลงไปบนกระดาษเลยค่ะ ติดตำแหน่งเดิมที่เราหยิบมานะคะ เมื่อกี้ ติดลงไปเลยค่ะ ติดลงไปเลย แล้วก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็แกะเยื่อกาวนี้ออกนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะนักเรียนต้องเบามือหน่อยนะคะ เผื่อว่าใบไม้จะขาดได้ โอเคค่ะ แล้วก็ติดใบที่สองแล้ว ใบที่สาม ต้องทำแบบเบามือเลยนะคะขั้นตอนนี้ มาใบที่สี่แล้ว ทำเลยค่ะ เมื่อเราหยิบใบไม้ตรงไหนนะคะเราก็พอเราแกะปุ๊บเราก็ตั้งไว้ที่ตำแหน่งเดิมเลยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ลองตั้งแล้วนะคะว่าอ๋อตำแหน่งนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะตั้งประมาณนี้มันก็จะได้มุมที่สวยค่ะแล้วมันก็ จะมีพื้นที่กระดาษข้างหลังตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใส่เยื่อกาวลงไปแล้วก็ติดข้างหลังค่ะ ซึ่งกระดาษที่ครูเตรียมไว้ให้นะคะก็จะ วัดกับรอบหัวนะคะหรือว่าวัดมันอาจจะเกินไปนิดนึงนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะปรับได้ ปรับให้เข้ากับศีรษะของเรานะคะ ได้แล้วครูทำเสร็จแล้วค่ะ อ่าทำเสร็จแล้วค่ะ ของเรียนได้หรือยังคะ ของครูเสร็จแล้วนะนี่นะคะพอทำแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ เนี่ยเวลาเล่นกับเพื่อนใช่ไหมคะก็แบบนี้เลยค่ะพอแบบนี้แล้วพื้นที่เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย พื้นที่ข้างหลังเมื่อกี้นะคะที่มันมีเหลือตรงนี้เนี่ยเราก็จะใส่เยื่อกาวค่ะพอใส่เยื่อกาวปุ๊บเราก็จะติดลงไปค่ะ บางทีนะคะกระดาษที่เตรียมไว้ให้มันอาจจะยาวเกินใช่ไหมคะพอยาวเกินปุ๊บเราก็สามารถที่จะปรับได้ค่ะในการที่ ปรับให้เข้ากับศีรษะของเรานะคะนี่ค่ะของครู เรามาสังเกตดูค่ะว่า ใบไม้ของเรามีกี่ใบคะ ใบไม้ของเรามีกี่ใบคะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ แล้วใบไม้ของเรามีสีอะไรคะ มีสีเขียวมีสีเขียวซึ่งกระดาษ สีเขียวแล้วก็ตรงนี้ จะเป็นกระดาษสีครีมนะคะสีครีมเข้มซึ่งมันก็คือจะคล้ายกับกิ่งไม้นะคะมันก็จะเข้ากัน แล้วเรามาดูขนาด เรามาดูขนาดค่ะว่าขนาดของใบไม้เนี่ยเท่ากันไหมนะคะ มันจะมีหกใบมันจะมีหกใบแล้วก็มีกี่ขนาดคะที่ครูได้บอกไปแล้วเมื่อกี้มีกี่ขนาดคะ มีสามขนาดค่ะก็คือขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ซึ่งครูจะตั้งแบบนี้นะคะขนาดเล็กครูก็จะตั้งตรงที่ริมค่ะแล้วก็ขนาดกลางแล้วก็ขนาดโอ๊ยแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ของเล่นมันของครูไหมคะ สามารถที่จะเอาเล่นไว้แถวบ้านเลยก็ได้นะคะแบบนี้แล้วก็เป็นการ ชอบไหมคะ ครูว่าสวยดีนะคะ หกใบเนี่ยก็คือเหมาะกับรอบศีรษะแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะครบพอดีเลย เพราะว่าเราเว้นระยะห่างของแต่ละใบ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการสร้างใบไม้เป็นมงกุฎค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะหมดคาบหรือว่าหมดกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เก็บขยะไปทิ้งด้วยค่ะ เก็บขยะไปทิ้งแล้วก็เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ล้างมือให้สะอาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมก็กิจกรรมนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ